วันนี้อ้อมก็เลยพาทุกคนมาคุยกับเจ้าของบ้านตัวจริงค่ะ เป็นคนที่ซื้อบ้าน SCG Heim ของจริง อยู่จริง จ่ายจริง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คอนเทนต์ของเราคือบ้านโมดูลาร์โครงสร้างเหล็กทั้งหลัง ซึ่งถ้าใครจำได้นะคะ อ้อมเคยไปเปิดบ้านตัวอย่างของ SCG Heim มาแล้วครั้งหนึ่ง ตอนนั้นคนดูเยอะมาก แล้วก็แน่นอนคำถามก็เข้ามาเยอะเช่นเดียวกัน แต่ทุกคนคะอ้อมบางอย่างอ้อมตอบไม่ได้จริงๆ เพราะว่าบ้านอ้อมยังเป็นตึกแถว renovate อยู่เลย วันนี้อ้อมก็เลยพาทุกคนมาคุยกับเจ้าของบ้านตัวจริงค่ะ เป็นคนที่ซื้อบ้าน SCG Heim ของจริง อยู่จริง จ่ายจริง <laughs> แล้ววันนี้เขาก็ย้ายเข้ามาอยู่แล้ว อ้อมจะพาทุกคนมาคุยนะคะ ว่าสรุปว่ามันดียังไง มัน work ยังไง มันเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจของทุกคนนะ ถ้าใครกำลังคิดจะปลูกบ้านอยู่ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะ เข้าไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ทุกคนคะนี่คือพี่ฟาร์มเป็นเจ้าของบ้าน SCG Heim หลังนี้
ครับ
ที่พี่ฟาร์มเป็นเจ้าของจริงๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับซื้อเองครับ
ซื้อเองจริง อยู่จริง
ใช่ครับอยู่จริงครับ
ไม่ได้ mock up ไม่ได้
<laughs>
mock up เอาทุกคนนี่ไม่ใช่หน้าม้านะคะ อันนี้ก็คือพี่ฟาร์มย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้ได้กี่เดือนละ
เดือนนิดๆครับ
อ๋อ แล้วทำไมถึงตัดสินใจซื้อ
ใช่
SCG Heim อ่ะ
ก็จริงๆเราโตเมืองนอกแล้วเราก็อยู่คนเดียวมาตลอดอยู่หออยู่คอนโด แล้วเราก็ได้เวลาละที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก่อนหน้านั้นมีแบบไป survey อะไรไหมคะ หรือว่าเราตัดสินใจเลยว่า เฮ้ย เรามีในใจอยู่แล้วว่าเราจะทำที่นี่สร้างที่นี่ใกล้คุณแม่ เพราะบ้านแม่พี่ฟาร์มอยู่ตรงนี้เองนะคะรั้วเดียวกัน
ครับครับเราไปดูหลายที่แล้วก็ สุดท้ายแล้วเราชอบของ SCG มากที่สุดแล้วเราก็ไปศึกษาดู YouTube ดูอะไรทุกคลิปเลย
ได้ดูคลิปออมปะ
ได้ดูครับดูหนึ่งในคลิปนั้นนะครับ ที่แบบว่า ฟังก์ชันต่างๆของเขาเราก็เลยชอบแล้วเราก็รู้สึกว่า ลองไปป้ายยาเขา ที่บ้านเล็กๆน้อยๆให้ว่า ลองสร้างแบบSCG ดูไหมแบบ Modular ดูไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มีซีรีส์นี้เป็น Smart Series ที่เข้างบ ของเราพอดีครับ
อ๋อคือเราเริ่มจากตั้งงบแล้วก็ไปดูรุ่นที่มันน่าจะอยู่ในงบเราก็คือรุ่น
ใช่ครับ
Smart เป็นอยู่ในตัว Smart Series อันนี้เนาะ
ใช่ครับใช่
เราใช่แต่จริงก็ดีเหมือนกันเพราะว่าตอนที่อ้อมไปเปิดบ้านตัวอย่างมามันเป็น Ultimate Series ซึ่ง ซึ่งอ้อมก็อยากรู้เหมือนกันเพราะมีคอมเมนต์ถามว่าถ้าเกิดมันเป็นรุ่นที่รองลงมารุ่นที่เล็กลงมา มันมีอะไรแบบแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็จะได้เห็นของจริงเลยเนาะถ้าอย่างผนังอย่างเงี้ยทุกคนก็จะเห็นได้เลยไอตอนที่อ้อมพาไปดูอะ Ultimate Series มันจะเป็นเซรามิกเหมือนเป็นมาแปะแปะแปะเป็นช่องสี่เหลี่ยมเนาะสวยๆหน่อยแต่อันเนี้ยมันก็จะเป็นสีสีนี่ที่เขาบอกว่าสีมันผสมอะไรนะผสม
ซิลิก้า
เอาผสมซิลิก้าซึ่งเขาเคลมว่าอะไรดีกว่าต้องถามเจ้าของบ้าน
ครับมันจะไม่หลุดร่อนนะครับแล้วก็ไม่มีเชื้อราครับ
อันนี้คือที่เขาบอกมาใช่ไหมคะเอาแล้วถ้ามันหลุดอะถ้ามันหลุดทำไง
ใช่ครับ ก็มีประกัน3 ปีครับ
อ๋อเขาก็ยังรับประกันอยู่ถ้ามันหลุดระหว่างนั้นเนี่ยทุกคนคือมันจะไม่ได้เป็นผนังเรียบๆแต่มันจะเป็นผนังแบบขลุกขลักขลุกขลักอ่ะอันนี้เข้าใจว่ามันน่าจะเป็นไอตัวซิลิก้าที่เขาผสมแล้วก็เอาเหล็กออกเนาะซิลิก้านี่รู้สึกว่าคือธาตุเหล็กแล้วเขาก็เอาเหล็กออกมันก็จะเนี่ยมาผสมกับสีมันก็จะขลุกขลักขลุกขลักแบบเนี้ย
ใช่ ใช่
แต่ว่าจะอยู่ได้นานแค่ไหนก็คือต้องอีก10 ปีมาเปิดบ้านพี่พรามอีกนิดนึง <laughs> ก็มาดูกัน
มาเปิดใหม่ครับอีก10 ปี
แล้วตัวโครงสร้างอะคะตัวโครงสร้างมันต่างอะไรจากรุ่นใหญ่ไหมที่เขาใช้เหล็กแซมอันนั้นเหมือนกันปะ
อ่า ใช่ครับเหมือนกันเลยจะเป็นเหมือนกันเป๊ะเลยครับจากรุ่นใหญ่
อ๋อคือโครงสร้างภายในไม่มีอะไรแตกต่างเลยขออนุญาตเข้าไปดูข้างใน
ใช่ครับ ได้ครับ เนี่ยอ้อมเข้ามาในบ้านเนี่ยรู้สึกไหมว่าอากาศมันดีแล้วก็มันไม่มีฝุ่น
ที่อ้อมรู้สึกก็คือมันเย็น
ครับ
พออยู่ข้างนอกเราร้อนมากแล้วพอเข้ามาข้างในเรารู้สึกมันเย็นมากเลย
ใช่ครับเพราะอันนี้เราก็แบบทำความสะอาดกันเองเนาะก็เลยจะให้
เราก็เลยเลือกอันนี้ใช่ไหมอ๋อ
ใช่ก็เลยเลือกอันนี้เพราะว่ามันไม่มีฝุ่นอย่างที่เขาบอกจริง
อ๋อ อ๋อถ้ามันไม่มีฝุ่นกันก็แปลว่าไอ้กรอบประตูหน้าต่างที่ซีลเนี่ยคือมันก็จะได้เหมือนรุ่นใหญ่ที่อ้อมเคยไปดู
ใช่ครับมัน จะแตกต่างกันแค่เรื่อง วัสดุเหล็กหลักของบ้านแล้วก็พื้นที่แต่ที่เหลือเหมือนกันหมดเลยอย่างเช่นกระจกนะครับกระจกของบ้าน Ultimate จะเป็น3ชั้น แต่ของ Smart Series เนี่ยก็จะเป็น2ชั้นต่างกันนิดเดียว
อ๋อ มันจะเป็นเรื่อง detail ของวัสดุส่วนใหญ่เนาะมันเรียกว่าสเปควัสดุนะบ้านใหญ่บ้านเล็กอ๋อ
ใช่ครับ ใช่
แล้วเรื่องดีไซน์อะคะอันนี้ก็คือเขาจัดมาให้แบบนี้หรือว่าพี่ฟาร์มเป็นคนแบบ สั่งเขาเองว่าเอ้ยตรงนี้อยากได้อะไรตรงนี้อยากได้อะไรจัดฟังก์ชันเองหรือเปล่า
ถ้าหลักๆก็แบบบอกเขาว่าอยากได้ห้องพักไอ้ห้องรับแขกที่ใหญ่ๆอะไรเงี้ยครับโล่งๆแล้วก็
อืม
ก็จะบอกเขาว่ามีห้องกินข้าวแยกเล็กๆน้อยๆ แต่เฟอร์นิเจอร์อย่างเงี้ยที่เห็นน่ะก็คือไปกับที่บ้าน
อ๋อ ไปกับที่บ้าน
ใช่แล้วคุณแม่เห็น ว่าบ้านตัวอย่างของ SCG อะสวยก็บอกซื้อเลยซื้อเลย
อันนี้ก็คือซื้อ
ซื้อเลย ซื้อจากบ้านตัวอย่างหมดเลย
คืออุ้มมาจากบ้านตัวอย่าง
ใช่ครับ
ฉันชอบ
ฉันชอบก็
ฉันจะเอา
ใช่ครัวก็เป็นครับ
เอ้าเหรออันเนี้ยเหรอคะ
อันนี้ก็มาจากบ้านตัวอย่าง
อ๋อก็คือไปถึงฉันชอบฉันซื้อ
ใช่
ฉันจะเอาแล้วอันนี้ก็คือคุณแม่เลือกแน่นอน
ถ้าเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้ จะเป็นคุณแม่เลือกกับคุณน้าครับตามสไตล์เขาเลย
อ๋อ ตามสไตล์อันนี้คือพี่ฟาร์มก็ชอบหรือเปล่าคะหรือว่าเราไม่สามารถแบบ
เราใช้คำว่าเถียงไม่ได้ดีกว่าครับ
อ๋อ โอเคเข้าใจได้อ๋อแปลว่าบ้านพี่ฟาร์มอ่ะคนจีนใช่ไหมใช่ไหมคือเขาแบบไม่คนจีนส่วนใหญ่จะไม่ชอบโต๊ะเหลี่ยม
ใช่ครับ ใช่ครับ เขาก็พูดว่าเราอยากได้โต๊ะเหลี่ยมอยากได้โต๊ะหินเนาะเขาก็บอกว่า ตาโต๊ะ ตามฮวงจุ้ยอะไรเงี้ยห้ามมีเหลี่ยมเดี๋ยวจะเหลี่ยมกันอะไรอย่างนี้
อ๋อเดี๋ยวจะไม่ถูกกันในบ้าน
ก็ ก็ตามเขาเลยครับ
โอเคก็เลยได้โต๊ะหมุนมาหนึ่งกลุ่มโอเคได้เข้าใจได้อันนี้เป็นห้องอะไรอะคะพี่ฟาร์ม
ห้องน้ำครับใช่
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำข้างรับแขกกับห้องนอนรับแขกด้วยครับ
เออชอบความอะไรอย่างนี้ของเขาเนาะเพราะมันเป็น SCG ทำน่ะมันจะแบบมันไม่มีขั้นแล้วก็จะเป็นร่องน้ำอะไรอย่างนี้มาแทนแล้วก็ห้องนอนที่พูดถึงก็คือห้องนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
ห้องนอนเล็ก
ห้องนอน
ไม่ต้องบอกว่าใครเลือก โอเค <laughs> อ่ะถ้าโอ้จริงๆห้องนี้วิวดีมากเลยนะทุกคนเหมือนรีสอร์ท feel รีสอร์ท
ใช่ครับถ้าบ้านเดิมแล้วอ่ะจะเป็นอารมณ์เหมือนรีสอร์ททำให้เขาแบบสบายอยู่แต่บ้านวันๆแต่เฟอร์นิเจอร์ก็ตามเทรนด์เหมือนเดิม
ตามเทรน
คุณแม่ซื้อ
ไม้นั่นเองแล้วก็ใช้ห้องน้ำทะลุกันตรงนี้
<laughs> เทรนด์คุณแม่ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็น Air Factory ของ SCG ครับ
อ๋อ Air Factory เออใช่ อันนี้อ้อมก็ได้รับคำถามมาเยอะเหมือนกันว่าบ้านรุ่นเล็กมี Air Fact ไหม ก็คือมีนะคะทุกคน <laughs> ไอ้คำตอบอันนี้ให้ดูเป็นหลักฐาน อ๋อ แล้วก็ใช้รวมกับห้องเก็บของอะไรอย่างนี้ไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่เขาก็เป็นห้องเก็บของในตัวไปด้วยเลยแล้วก็ ถ้าช่างเขาจะลงไป maintenance ใต้บ้าน ก็เข้าฝั่งนี้ได้
อ๋อ ลงผ่านช่อง service ตรงนี้แล้วเราก็จะไปเจอกับพื้นข้างล่างไว้สำหรับ
ใช่ครับ
service เนาะ
ครับ
โอเค
ครับอันนี้ก็จะเป็นห้องพี่ชายนะครับ
โอ้ยห้องพี่ชายก็วิวดีเหมือนกัน แต่ว่าสังเกตได้นะว่าห้องนอนของที่นี่แต่ละห้องตั้งแต่ห้องนอนชั้นล่างคือมันใหญ่มาก
ใช่ ใช่ ห้องนอนทั้งสามห้องเลยก็คือเท่าเทียมกันหมด
เท่ากันเป๊ะ
เท่ากันเป๊ะตอนแรกมันไม่เท่ากันแต่เราให้โจทย์เขาว่าไม่อยากทะเลาะกันเรื่องห้อง
อ๋อ เราจะไม่มีการแย่งห้องกันเพราะทุกห้องต้องเหมือนกันหมด
ใช่ ทุกห้องเท่าเทียมกันหมด
สุดยอด
ขนาดห้องผมที่มีระเบียงของเดิมอ่ะก็ตัดออกเพื่อให้ไม่มี
จะได้เท่าเทียมกัน
ใช่จะได้ไม่มีระเบียง
สุดยอด
อันนี้ใช่ครับอันนี้ก็ เตียงไม้ก็จะเหมือนกับข้างล่างเพราะว่าพี่ชายผมก็ค่อนข้างจะตามใจแม่เขาก็
อ๋ออ๋อของเขาเขาก็ไม่ได้เลือกอ๋อ
เห็นแม่ชอบไม้เขาก็ตามเขาซื้อร้านเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ แล้วนี่ห้องพี่ฟาร์มแล้ว
ห้องผมนะครับ
อ่า
ใช่
<laughs> อันนี้ก็คือตัวตนของพี่ฟาร์มอยู่ตรงนี้นี่เอง
ครับ ก็จะเป็นห้องเดียว ที่ไม่เหมือนใครในบ้านเลย
เออ
ครับ
อันนี้คือเขาโอเคที่เราจะเปลี่ยนหรือว่าเราใช้วิธีแอบเปลี่ยน
เราค่อยๆแอบเปลี่ยนทีละเล็กทีละน้อยครับอย่าง
แอบเปลี่ยนกับเซลล์เหรอคะ
ใช่ครับก็คือคุยกับเซลล์โดยตรงเลยว่าเดี๋ยวพี่เปลี่ยนตรงนี้ให้ผมหน่อยนะเปลี่ยนสีพื้นอะไรอย่างนี้ครับ
หลักอืม
พื้นก็จะไม่เหมือนห้องอื่น
โอ้ใช่ใช่ใช่พื้นมันจะเข้มเนาะมันจะเป็นสี
ใช่ครับ
dark dark นิดนึง
ใช่
อ๋อก็คือเหมือนอารมณ์แบบคุยกับเซลล์ว่าให้เปลี่ยนแล้วเขาว่ารู้อีกทีนึงก็คือตอนที่
ใช่
เสร็จแล้ว
บ้านเสร็จแล้ว
เปลี่ยนไม่ทันแล้วแม่
ใช่
อืมน่ารักจังเลยอ่ะเออใช่ห้องนี้ดูเท่ๆแบบบ้านสไตล์เดิมที่พี่ฟาร์มชอบดีกว่าเป็นแบบไหนอ่ะ
เปลี่ยน จริงๆผมชอบบ้านสไตล์ loft
ไม่น่า
แต่ มันได้แค่นี้ <laughs> มันใกล้เคียงที่สุดได้แค่นี้
อ๋อ แต่ห้องนี้น่ารักนะแล้วพี่ฟาร์มส่วนใหญ่ก็คือใช้ชีวิตอยู่ในห้องนี้ใช่ไหม
ฮะ ใช่ครับแล้วก็จะมีน้องหมา
นี่
นอนอยู่ข้างๆ
น่ารักด้วยจิงโจ้ งั้นอ้อมขออนุญาตย้อนกลับไปนิดนึงค่ะก่อนที่พี่ฟาร์มจะตัดสินใจตอนนั้นน่ะเรามี choice เยอะมากเรามี choice ทั้งบ้านโครงการมีทั้งบริษัทรับสร้างบ้านทั่วไปแล้วก็มีทั้ง SCG Heim อะไรมันคือปัจจัยจริงๆที่ทำให้พี่ฟาร์มตัดสินใจเลือก SCG Heim อะคะ
เราซื้อเทคโนโลยีของเขาแหละที่มันมีหลายอย่างแล้วก็ เขาบอกว่าเขาสร้างได้เร็วกว่าทั่วไปเซลล์ก็เก่งแล้วก็พาไปดูบ้านตัวอย่าง เราก็เลย
วันนั้นเป็นวันแรกเลยปะที่เราได้ไปเข้าไปอ๋อ
ใช่ครับ เจอเจอไปดูครั้งแรกเลยแล้วก็ไม่รู้ว่ายังงงๆกันอยู่เลยครับว่า อยู่ดีก็ตกลงจองเลย
ตกลงจองตั้งแต่วันแรกที่เข้าไป
ใช่ครับพอขึ้นรถเซ็นเสร็จเรียบร้อยขึ้นรถกลับมานั่งอยู่ที่บ้านเก่าก็ทุกคนยังเงียบๆนิ่งๆงงว่าแบบ นี่ซื้อบ้านกันแล้วเหรอ
อ๋อนี่อ๋อคือกลับมายังเบลอกันอยู่เลยเอ๊ะเมื่อกี้เราจองบ้านกันเอ๊ะแล้วเมื่อกี้เราจ่ายเงินจองกันไปเหรออะไรอย่างงี้
ใช่ครับยังแบบมึนกันอยู่เลยว่าแต่ละคน
อ่ะพอตัดสินใจจองแล้วคือถ้ามันได้เข้าไปแปลว่ามันก็เริ่มชอบแหละเนาะพอตัดสินใจจองแล้ว
ครับ
process ถัดไปของเราคืออะไรอะคะ
เขาก็ติดต่อมาให้ออกแบบบ้านใช่ครับเขาก็ จะมีแบบหลายๆแบบที่เขาเสนอมาแล้วก็ถามเราด้วยว่า เรามีอะไรที่เราต้องการไหมจะมีหลักๆเลยทุกมีความเท่าเทียมกันครับคือทุกคนในบ้านอยากได้ห้องนอนที่เท่ากัน
ก็คือ3ห้องที่เราเห็นก็ sizing เขาเท่ากันเป๊ะ
สามห้องใช่ ใช่เพราะของเดิมมันมีสี่ห้องนอนแล้วก็ห้องเล็กห้องใหญ่ห้อง master อย่างเงี้ยครับ
อ่า
เราตัดให้เหลือสามเลยแล้วเท่าเทียมกันหมดเราก็ใช้ เวลาคุยกับเขาทำแบบอยู่ประมาณ2 เดือนเองครับ
2 เดือนในการทำแบบ process ระหว่างลงเสาเข็มจนถึงวันที่ข้ามจนตกแต่งภายในเลยเนาะส่วน interior จนบ้านเสร็จที่แบบย้ายเข้ามาอยู่ได้มันใช้เวลาประมาณกี่เดือนนะคะ
6 เดือนพอดีครับ6 เดือนพอดีเป๊ะเลยครับ
6 เดือน ทำแบบ2ลงเข็มจนถึง interior จนถึงทำเสร็จ 6
จนย้ายเข้ามาอยู่
ก็แปลว่ารวมทั้งหมดทั้งสิ้นตั้งแต่วันจองอะแค่8 เดือน
ใช่ครับ
เออก็เร็วจริง <laughs> เออก็เลยอ๋อมันเหมือนกับว่าเราจ่ายเงินซื้อเวลาตรงนี้ด้วย
เขาก็ระหว่างที่เขาสร้างเขาก็จะพาเรานัดกับเราไปแบบไปดูวัสดุแต่ละอย่างอย่างเช่นหลังคา กระเบื้องสีวอลเปเปอร์อะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนให้เราเลือกวัสดุเองแต่ละขั้นตอน
อ๋อ
แล้วก็จะมีของ ที่เข้ามาบ้านจริงๆก็คือมาพร้อมกับ QC มาเซ็นว่าเออมอบแต่ละ stage ของบ้านนะครับ
อ๋อ ก็คือหนึ่งก็คือมีมาตรวจงานแต่ละ step ก่อนส่งมอบ
ใช่ ใช่ ครับ
ถูกไหมคะสองก็คือเพราะว่าเราใช้ interior เขาเราก็เลยต้องเลือกของไปแล้วก็ทำไปด้วย
ใช่
พี่ฟาร์มในฐานะที่พี่ฟาร์มเป็นเจ้าของบ้านอยู่จริงจ่ายจริงซื้อจริงเนี่ยแล้วลองเข้ามาอยู่ประมาณเดือนกว่าแล้วเนี่ยอ้อมอยากถามเรื่องแบบจุดที่เป็นข้อจำกัดที่ยังติดอยู่ในใจว่าเอ้ยวันนี้เราเลือก SCG Heim แต่ว่าเรายังเสียดายเรื่องนี้อยู่เลยกับอีกเรื่องหนึ่งก็คือจุดที่ประทับใจว่า
ครับ
วันนี้เรา happy มากที่เราเลือก
จุดหนึ่งที่เราเสียดายเรา มันบ้านเป็นเหล็ก
อืม
พอเราถ้าเราเดินหนักจริงๆอ่ะมันจะมีเสียงนิดหนึ่ง มันจะไม่เหมือนปูนที่จะเงียบใช่
อ๋อ เพราะข้างในระหว่างชั้นมันโปร่งใช่ไหมเข้าใจเพราะมันเป็นเหล็กอะเนาะอืม
ใช่มันโปร่งครับ ใช่ ประมาณนั้นแล้วก็ที่ประทับใจจริงๆก็จะมีเรื่องของ เทคโนโลยีต่างๆที่เราเข้ามาใช้แล้วเรารู้สึกว่ามันทำให้บ้านเย็นอากาศดี
อืม
แล้วก็ช่างที่มาหน้าไซต์งานอ่ะมันจะมีประมาณ3-4คนคือไม่เยอะเท่าบ้านปูนแล้วก็
อืม
มีเวลาทำงานตกเย็น
อ้าวแล้วช่างมาน้อยมันเป็นข้อดียังไงอะคะ
ครับก็ที่บ้าน มีแม่กับน้าที่อยู่หลักๆเราก็เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของเขาว่า
อ๋อ
ถ้าเขาอยู่สองคนแล้วช่างแบบมาเป็นสิบอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีความเสี่ยงกับเขาอะไร
อ่าอ่าอ่า คือเราไม่เป็นห่วงระหว่างการก่อสร้างคือเราไม่ได้เข้ามาดูเราก็ไม่เป็นห่วงใช่ไหม
ใช่เราแทบจะไม่ได้เข้ามาดูเลยมีอีกจุดหนึ่งที่ชอบมากจริงๆเลยก็คือ ตอนทำบ้านครับคือเราจริงๆห้องนอนเห็นเป็นสีเขียว แต่เราเลือกสีน้ำเงินเข้มไว้
อ่า
แต่ QC เขาไม่ให้ผ่านเพราะว่าด้วยวัสดุของ wallpaper ที่สุดท้ายมาอยู่หน้างาน เขาไม่ให้ผ่านแต่เราบอกว่าไม่เป็นไร
เอาสีนี้ก็ได้อ่าคือเจ้าของบ้านเออจะเซ็นให้แล้ว
สีนี้ก็ได้แล้วก็ ใช่มีรอยนิดนึงมีรอยต่อนิดนึงไม่เป็นไรเราโอเคเราอยากได้สีนี้
อ่า
QC ช่างบอกไม่ได้ครับไม่ให้ผ่านสุดท้ายต้องเปลี่ยนสีห้อง
อ๋อพวก QC ไม่ให้ผ่าน
ใช่ครับ ใช่ QC โหดครับแต่ดีดีเขาดูแลเขาเป็นห่วงเราใช่ครับ
อ๋อ ดีกับเราใช่ไหมคะอ๋อ เออมันก็เหมือนแลกกันเนาะมันก็เหมือนกับเรื่องเสียงเดินมาแลกกับมาตรฐาน
ใช่ ใช่ครับ
ความปลอดภัยความรวดเร็วต่างๆนานามันเหมือนกับเราซื้อเทคโนโลยีแล้วก็ซื้อมาตรฐานจริงๆอะเนาะ เอออันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนจะตัดสินใจกันนะคะถ้าเกิดใครกำลังแบบคิดจะปลูกบ้านอยู่อ้อมว่า SCG Heim ก็เป็นอีกหนึ่ง choice เป็นทางเลือกที่ดียังไงก็ลองเข้าไปดูบ้านตัวอย่างของเขาก็ได้จะมี CDC ใช่ไหมคะที่พี่ฟาร์มไปดูแล้วก็มีราชพฤกษ์ที่อ้อมเคยพาไปเนาะ
ครับ
ยังไงวันนี้ขอบคุณพี่ฟาร์มมากๆเลยนะคะไม่เคยมาคุยกับเจ้าของบ้าน
ครับ
SCG Heim แบบจริงๆเลยแบบความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็ happy
ครับ happy มาก
<laughs> เอออ้อมมาอยู่แต่ก็เรื่องอากาศดีก็รู้สึกได้จริงๆนะยังไงวันนี้อ้อมกับพี่ฟาร์มไปก่อนนะคะทุกคนไว้วันหน้าจะพาไปหาเจ้าของบ้านประสบการณ์แน่นๆแบบนี้อีก <laughs> ทุกคนอ้อมไปละ
ๆอ่า